สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ขบวนยาวมากนะคะแม่ๆ ตอนนี้เอาแม่นิโคมาแห่นะคะ เมื่อวานก็มา เราไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เพราะว่าแถววัดอับมาก ไม่มีคลื่นสัญญาณของแม่นิโคนะ ไม่มีคลื่นสัญญาณนะคะ โทรศัพท์ของเรา มาทีไรมาถึงวัดแม่อันต้องถ่ายคลิปตลอด เพราะว่าคลื่นไม่จับ
ไม่สุดเลย สุดเลย เอา จะอยู่ตรงนี้บ่ ไปอยู่ตรงแยกนู้นดีกว่าไหม ต้องไปก่อนดีกว่า หมูถ่ายรูปให้นะคะ ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่านะคะทุกคน เข้าไปในวัดสัญญาณมันจะหายนะคะ ถ้าคุณปู่ทำไมภาพมุมสูงมุมต่ำไม่หมด ปู่พกไม้มานี่เอง ใช้ขา
ขบวนยาวมากนะคะ นี่ยังไม่ถึงได้ครึ่งนะคะ ยังไม่มาไม่ถึง ช้างงาเดินนำหน้านะคะ สะท้อนแสงนิดนึงนะคะแม่ๆ ช้างนอน ช้างน้อยอยู่บ้าน ช้างน้อยฮักกับพี่อ้นก็อยู่บ้าน ช้างน้อยเฝ้าบ้านค่ะ ช้างน้อยเฝ้าบ้าน อาแม่ออกงาน เด็กน้อยหวงบ้าน ผู้ใดมาเฮียนกะตาเหลือกตาค้างใส่หวงเฮียน <laughs> ช้างน้อย ยังไม่สุดนะคะ แม่ๆ ยังไม่สุด นี่ เราอีกอยู่แค่วันพรุ่งนี้นะคะ กับมะรืนนี้เราก็ เดินทางไปแห่ที่อำเภอเสิงสางนะคะแม่แม่ แม่แถวเสิงสางอย่าแวะไป อยู่ใกล้ๆก็แวะไปหาได้นะคะ แม่นิคู ไม่รู้บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านอะไร <laughs> ไปถึงเสิงสางถึงจะโทรถาม ลุงก่อนนะ ลุงก่อนว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าเคยไปตั้งแต่ สมัยเลิศเล็กเลิศลักเล็กๆพาเลิศลักไปอยู่ครั้งหนึ่ง ก็นานแล้วที่เราไม่ได้ไป ก็กลัวจำหมู่บ้านไม่ได้ นี่แม่นิโค ได้บุญนะคะ รับพระสององค์ รับพระสองรูป
ครับก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ขบวนแห่เข้ามาแล้วนะครับขบวนก็เป็นโล่รางวัลต่างๆ มากมายนะครับทั้งในและต่างประเทศ วันนี้นะครับเราก็มาแสดงความเชิดชูนะครับในคุณงามความดีนะครับของท่าน
พันล้านแล้วก็แสน
นางรำแห่ไปรอบศาลาเอราวัณเลยนะครับ
เพชร
สำหรับขบวนช้างนะครับนำโดยท่าน ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์ นะครับ นั่งช้างพลายหนุ่มเสกนะครับพลายหนุ่มเสกซึ่งเป็นช้างดาราของเรา นะครับ เดี๋ยวขบวนช้างให้มาตามลำดับด้วยนะครับเดี๋ยวช้างจะไปที่เกยเลยนะครับ ขบวนช้างจะไปที่เกยแล้วก็ลงนะครับ ลงเสร็จก็ช้างก็ขยับไปด้านโซนทางทิศตะวันออกนะครับ ไปทางด้านทิศตะวันออก
ยาวมากนะคะแม่
นะครับ วันนี้ทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับ ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับ มาเป็นประธานในช่วงนะครับ พิธีสงฆ์นะครับ ท่านก็ให้เกียรตินะครับ มาพร้อมกับคณะทีมงาน นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ก็มีเจ้าภาพหลักนะครับ อยู่เชือก นะครับ เชือกที่ คำเมืองนะครับนั่งคำเมืองนะครับ คุณทัศนีคงคาสุริยะฉายนะครับ แล้วก็คุณนัชรีนะครับศักดิ์กุลพันธ์นะครับ ขบวนช้างไป ช้างเล็กแห่ไปด้วยนะครับขบวนช้างใหญ่นะครับไปที่เกยเลยนะครับ ไปที่เกย
มาที่ช่องแม่อั้นนะคะแม่แม่ได้ดูงายาวๆสั้นๆได้ดูหมดเลยนะคะเพราะว่า ถ่ายดูทุกเชือกนะคะแม่สวยงามมาก
ลงแล้วก็เดินไปโซนทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ครับ ครับ ก็ให้ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าช้างเยอะนะครับท่านผู้มีเกียรติที่นั่งบนหลังช้าง
เยอะมากนะคะแม่แม่
ถ้ามีทิปถ้ามีรางวัลให้กับควานช้างหน่อย ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มีทิปมีรางวัลให้กับควานช้างหน่อยก็ดีนะครับ
ส่วนแม่นิโคเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะจับ
ก็ตามกำลังตามความสามารถนะครับ ขบวนช้างนะครับ ลงเสร็จแล้วให้เดินออกไปโซนทางด้านทิศตะวันออกก่อนนะครับ จนกว่าช้างจะลงหมดนะครับ ท่านค่อยกลับวนเข้ามาเพื่อที่จะรับคนที่ยังไม่ได้ขี่ช้าง สำหรับขบวนนางรำก็แห่รอบศาลาเอราวัณหนึ่งรอบก่อนนะครับ ก็วันนี้ช้างมาเยอะมากเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะแม่แม่
ก็ขอให้ควานช้างนะครับทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทนะครับเพราะว่าช้างเราเยอะ นะครับ
เราจะอยู่เป็นโซนนะคะแม่แม่
ช้างเชือกไหนที่
ที่เคยอยู่ร่วมกัน
นิสัยเข้ากันไม่ได้ก็ให้แยกกันห่างๆหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ
เชือกไหนที่เข้ากันได้ก็เข้านะคะแม่ เราจะอยู่เป็นโซนนะคะอยู่เป็นกลุ่ม
ช้า
เพราะว่าช้าง
งลงช้างเสร็จแล้วก็เดินออกไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับ ช้างที่ลงแล้วนะครับ จะได้มีช้างทยอยเข้าไป
ส่วนแม่นิโคเราก็ได้เข็นพระนะคะสององค์นะคะ
นะครับ วันนี้ช้างแรกๆก็จะเป็นช้างงานะครับจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่มีช้างงามากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ช้างหนุ่มๆช้างหล่อๆช้างงามๆมาอยู่ที่สุรินทร์ทั้งหมดแล้วครับตอนนี้
แม่นิโคขอ
ควานช้างเองก็ ต้อง
แม่นิโคขอทิปจากพระอาจารย์ด้วยนะไปฝากลูกชาย
อย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งดันกันนะครับ ถ้าพอหยุดก่อนก็ทยอยมานะครับ ถ้าดันกันเดี๋ยวก็
<laughs> แม่อันบอกแม่นิโคขอทิปจากพระอาจารย์ด้วยไปฝากลูกชาย
ช่วงนี้ก็ช้างเยอะนะครับ พักก่อนก็ได้นะครับถ้า ลงยังไม่เสร็จนะครับยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วนะคะเราจะไปลง
อย่ามาดันกันนะครับ
นี่นะคะจะยาว
ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เกิดก็ช่วยดูด้วยนะครับช่วยดูด้วย
ยังเยอะนะคะยังเยอะยังไม่ ทันได้ถึงครึ่งนะคะ
ครับวันนี้ก็
สะท้อนแสงนะคะ
พี่น้องนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ สายบุญต่างๆสำหรับใน
รอนะคะนี่คือเรา
หลังจากเสร็จพิธีตรงนี้นะครับ
รอลงนะคะ
ก็จะมี พิธีส่งน้ำ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ
นะครับมีพิธีส่งน้ำเปลี่ยนผ้าไตรนะครับ
ไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลัง
ให้กับท่านพระครูสมุหาร
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้
ปัญญาธโรด็อกเตอร์
เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ
ขยับเข้าไปนะครับทยอยเข้าไปนะครับช้างอย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับ
อย่าลืมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะได้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ
ยืนรอก่อนสักครู่นะครับค่อยๆทยอย
สวัสดีค่ะ